ครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะและก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปต้นฉบับของคลิปนี้ที่ผมเคยได้ลงไปก่อนหน้านี้แล้วครั้งหนึ่งนะครับซึ่งมันก็ถูกทาง YouTube เนี่ยให้ใบแดงมานะผมจึงจำเป็นต้องลบคลิปต้นฉบับอันนั้นทิ้งไปนะครับแล้วก็ได้ทำการนะครับปรับปรุงนะครับตัดในส่วนของคลิปที่มันอาจจะละเมิดกฎของ YouTube ออกไปด้วยนะครับสำหรับคนไหนที่เคยดูคลิปต้นฉบับของคลิปนี้แล้วก็ปล่อยผ่านไปได้เลยนะ ลุยครับผม โอ้โหหนามตำเค น้ำมันลงไปเยอะเลยนะครับเนี่ยจำได้ว่าประมาณ3เดือนที่แล้วไม่ลงขนาดนี้นะดูทรงแล้วระดับน้ำตรงนี้ก็น่าจะเหลือประมาณสักเมตรหนึ่งแหละครับโอเคเดี๋ยวผมกลับไปเอาของข้างนอกก่อนนะโอ้โห ก็สาดเลือดไปก่อนเลยนะครับ2กระบวยนะเดี๋ยวก็จะค่อยๆทยอยสาดไปเรื่อยนะครับผมไม่ได้เข้ามาหมายเนี่ยน่าจะประมาณ3เดือนเกือบ4เดือนแล้วล่ะครับผมก็ไม่คิดว่ามันจะรกขนาดนี้นะเพราะว่าไอ้หมายเนี่ยผมเคยมาเปิดทางไว้แล้วนะครับรอบหนึ่งแล้ววันนี้ผมก็ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาด้วยนะครับใครจะไปคิดเลยครับว่าผ่านไปแป๊บเดียวหญ้ามจะรกขนาดนี้นะกว่าจะลุยเข้ามาได้นี่ก็เล่นเอาเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะครับ ยอด ครับสำหรับวิธีการของผมวันนี้ก็จะตกแบบใช้คันไม้ไผ่นะคือเป็นแบบตกแบบดิบๆเลยอ่ะก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับนี่ชุดสายหน้าก็ไม่มีนะก็จะใช้สายนี้เลยนะครับก็จะเป็นสายเนี่ยสาย PE ขนาด80ปอนด์นะครับแล้วก็ตัวเบ็ดเบอร์15นะครับก็ผมก็อยากจะมาลองวิธีการแบบนี้ดูบ้างนะเพราะว่ายังไม่เคยเหมือนกันนะครับนี่คือครั้งแรกเลยเล่นแบบดิบๆเพียวๆแบบนี้เลยนะผมก็พยายามหาวิธีการนะครับก็คืออยากจะมาล้างตาด้วยแหละครั้งที่แล้วเล่นคันชิงหลิวผมระเบิดเลยนะครับเหมือนคันชิงหลิวมันก็กระจอกด้วยแหละก็เป็นคันชิงหลิวญี่ปุ่นมือ2ครับซื้อมา100เดียวเองนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมทิ้งซากมันไว้ตรงนี้อยู่เลยนะเดี๋ยวหยิบให้ดูเนี่ยซากมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย <laughs> มันเปราะมากเลยผมก็โดนพ่อค้าหลอก <laughs> คิดว่ามันจะหนีบครับเนี่ย <laughs> ก็เหยื่อที่ผมจะใช้ในครั้งนี้ก็จะเป็นหัวใจไก่นะครับผมก็ไม่ได้ใช้มานานแล้วช่วงแรกๆนี่ใช้บ่อยมากเลยหัวใจไก่หลังๆนี่ไม่ได้ใช้ครับหันมาใช้ตับหมูแทนนะมันก็ใช้ได้ดีใช้ได้เหมือนกันนะครับขอให้มันกินอย่างเดียวพอผมเองก็บางทีก็ไม่ได้จะตกปลาได้ทุกครั้งนะครับบางครั้งก็ได้ตัว2ตัวบางครั้งก็นั่งแห้วทั้งวันก็มีนะตอนจะใช้ผมก็จะบี้ๆเอานะครับบี้ให้มันแบบ เหลวๆเพราะว่าหัวใจไก่มันจะค่อนข้างที่จะแข็งนะครับลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะอันนี้ก็น่าจะพอแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวก็ไปลงคันเบ็ดกันเลยนะครับ ก็ลงไปเลยนะครับ3คันนะตัวผมเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอาการกินของปลาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับถ้าเราใช้วิธีการแบบนี้มันก็จะแบบเพียวๆนะครับไม่มีธงไม่มีทุ่นอะไรทั้งนั้นแหละผมคิดว่าไอ้สาย PE เนี่ย80ปอนด์เนี่ยมันน่าจะไม่เป็นอะไรมากนะครับสำหรับฟันปลาช่อนนะก็เลยเล่นแบบดิบๆเงี้ยแหละครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง สายขยับครับไอ้คัน ซ้ายมือเนี่ย น่าใช่นะ โอ้โหเอาไม่อยู่ตัวเบ้อเร่อเลย เอ้ยตกที่แคบนี่มันตกยากจริงนะครับด้วยความที่เราส่งสายนานไม่ได้นะ แม่โคตรเสียดายเลยนะครับเมื่อกี้ <laughs> อาจจะเป็นเพราะผมวัดไม่แรงพอมั้งครับขออีกรอบนึงเดี๋ยวจะใส่ให้เต็มเหนียวเลยทีเนี้ย ไปแล้วคันขวา กลืนไปเลยไอ้ตัวนี้มันกินย้อนนะครับเราก็เลยแบบมีพอมีเวลานะ เดี๋ยวก่อนไอ้คันซ้ายมีอาการอยู่แล้ว โอ้ <laughs> สองคันติดโอ้ย เนี่ยต้องใส่ให้เต็มเหนียวแบบนี้ครับถึงจะอยู่เลย โอ้ดูดิ โอ้ยโลกว่า อ้วนปึกเลย แล้วตัวเล็กไปไหนแล้ววะ เอา ดิ้นไปไหนแล้ว โอ้ยนี่ เนี่ย <laughs> อันนี้ไซส์ป๊อกครับประมาณขีดหนึ่งอันนี้น่าจะโลกว่าเนี่ย ตัวเนี้ย โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยอะ โล2โล3เนี่ยน่าจะได้มั้ยเผลอๆดันโล5เลยเนี่ย คิดว่าวันนี้กะแบบนั่งเหงาแล้วนะครับเพราะว่าตัวแรกมันหลุดไปนะโอ้โหนี่ โอ้แจ๋วเลย โอ้โหดูดิดูหัวดิ มาแล้ว2แต้มติดไม่แห้วเลยเว้ย ใหญ่สะใจมาก ดูได้กินแบบไหน โอ้เฮ้ย มันกลืนลงไปเลยนะเนี่ย เนี่ย ติดอยู่กับคอหอยก็เดือกกันเนี่ยลองปลดดูนะครับแต่พอเห็นตัวเหยื่ออยู่ยังกลืนไม่สนิทเท่าไหร่แต่ลึกอ่ะโทษทีวะ โห ใช้ได้อยู่สายพี่อีม80 ปอนด์มันเอาอยู่อยู่แล้วครับไม่น่าจะขาดง่ายๆหรอกสำหรับฟันปลาช่อนนะดูตัวเล็กบ้างดิโอ้ยอันนี้กลืนไม่ลึก ออกผมจะขอปล่อยไปเลยดีกว่านะครับไอตัวเล็กเนี่ย ดูดิ ไปไหมไป รอดไหมเนี่ยไป นี่ดูขวดนะครับเนี่ย ขวด 1.5 ลิตรอะ เนี่ย <laughs> ทั้งยาวทั้งใหญ่อ้วนด้วยโอ้โหน่าจะมีโล5นะผมว่านะเพราะว่าปลามันอ้วนนะครับไม่ได้ผอมเลยนะเนี่ย ประมาณนี้ ก็สังเกตสายนะเวลาสายเดินแล้วก็ค่อยๆส่งค่อยๆส่งส่งให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้ครับถ้าเราคิดว่าเราส่งนานไม่ได้เราก็ต้องรีบสวนนะพอสวนปุ๊บแล้วก็ถ้าสวนเบาด้วยก็อดเลยนะครับแหมตัวแรกเขาใหญ่เหมือนกันนะผมคิดว่าน่าจะใหญ่นะครับนะเป็นโลเหมือนกันนั่นน่ะโหไม่งั้นก็ได้3แต้มเลยนะครับแต่เมื่อกี้ที่ผมปล่อยป๊อกตัวเล็กไปนะครับก็ปล่อยไปเถอะเพราะว่าเราได้ตัวใหญ่มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้มันไว้โตก่อนแล้วกันนะครับมันกินไม่ลึกเท่าไหร่นะก็ยังพอปลดได้นะครับถ้าปลดไม่ได้นี่ผมไม่ปล่อยนะครับปล่อยไปมันก็ตายนะเพราะว่าเบ็ดเนี่ยมันตัวใหญ่ด้วยนะครับเบอร์15เลยนะโอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ โอ้ยมาอีกแต้มแล้วแต่ตัวเล็กแล้วนี่ทะลุตาเลย อุ้ยทะลุตาออกมาแบบนี้เลยนะปล่อยมันปล่อยมันตัวเล็กตัวเล็กเราจะเน้นใหญ่ๆครับนี่วัดเน้นๆเน้นๆแบบนี้ไม่โดนตรงกลางตานะมันทะลุขอบตามาแล้วเนี่ยเอ๊ะปล่อยมัน โอเคครับ3แต้มแล้วนะปล่อยไป2แล้วนะครับ เหลืออีก2ถุงนะครับเดี๋ยวก็จะทยอยสายไปเรื่อยแหละบางหมายบางที่ก็ขึ้นจิบให้เห็นนะครับแต่บางที่ก็ไม่ขึ้นจิบเลยก็จะมากินเหยื่อแบบเงียบๆแหละครับบางที่ขึ้นจิบก็จริงนะครับแต่เหยื่อไม่กินเลยก็มีนะผมเจอมาหมดแล้วครับทุกรูปแบบคือนั่งแห้วทั้งวันอ่ะ โอ้โหลอย ใส่เต็มเหนียวเลยบินขึ้นมาครับผมเกือบไม่ทัน เกี่ยวแบบนี้เลยนะปากฉีกเลยเก็บตัวนี้ไม่เล็กมากนะครับตัวที่4แล้วเนาะวิ่งแทบไม่ทันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปเอากระชังมาก่อน ก็ได้เท่าไหร่นะ4แต้มนะครับปล่อยไป2นะก็พอได้อยู่ครับ โอ้ มันครับวันนี้มันจริงวัดปิว <laughs> วัดจนปากฉีกเลยอะ โอเค ลุ้นกันต่อ อันนี้ว่าวเลยครับมันน่าจะคาบหมิ่นนะคือว่าวเลยนะไม่โดนปากมันเลยนะครับผมคิดว่าถ้าไม่โดนปากมันเงี้ยเดี๋ยวมันก็ต้องย้อนกลับมากินแถวๆนี้อีกเชื่อผมเถอะวัดไม่โดนปากแบบนี้เดี๋ยวมันก็ต้องย้อนกลับมากินอีกรอบนึงมีลมหน่อยก็ได้ร้อนเหลือเกิน โดนจนได้มึงเดี๋ยวโดนจนได้ สาย PE ผมก็ใช้ยี่ห้อนี้นะครับยาว300เมตรนะถัก8นะครับพอผมซื้อมาใน TikTok ก็115 บาทนะมันก็ราคาไม่แพงนะครับก็ลองใช้ดูนะครับผมก็ซื้อมาไว้แบบสำหรับเผื่ออยากตกชะโดนะก็ใช้แบบนี้นะครับ หลุดกลางอากาศโอเค เกือบไปแล้วเฮ้ย เนี่ยโอ้ยเอา โอ้ยวัดปิวขึ้นมาเลยนะครับ3 แต้มแล้ว ใส่ได้สวยหน่อยแบบนี้โอเคเก็บนะครับ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าได้5แต้มแล้วนะครับปล่อยไป2นะก็เหลือ3ตัวนะครับถึงตอนนี้ผมคิดว่าแจ๋วแล้วแหละ <laughs> นี่ครับพัดลมผมเอาไว้เป่าหน้าแล้วก็ไว้เป่าโทรศัพท์ด้วยนะครับเพราะว่าโทรศัพท์มันชอบร้อนนะไปยืมแฟนมาครับแล้วก็เละมอมแมมแบบนี้เลย คันขวา โอ้ยไม่พลาดไม่พลาดทีนี้ไม่พลาดนี่นะครับเกี่ยวแบบนี้มาเลยนะไม่ได้กลืนนะครับนี่ ตัวเล็กอีกแล้วอ่ะโอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้ ครีมไปไหนวะ แล้วครีมกูไปไหนแล้ววะเนี่ยวางแป๊บๆเดี๋ยวผมจะปล่อยมันเหมือนเดิมถือว่าเอาขึ้นมาเชยชมกันแล้วกันนะ โอ้ ตัวมันก็ยังเล็กอยู่นะครับผมขี้เกียจทำปลาเค็มกินนะปล่อยไปครับไม่ดราม่านะครับแดดแม่งก็เอาอีกแล้ว เดี๋ยวหุบเดี๋ยวออก ลมขยับมานี่หน่อย <laughs> โอเคน่าจะได้ โอ้ เต็มเหนียวเลย นี่โอ้ยหลุดหลุดหลุด โอ้ใหญ่เหมือนกันตัวเป็นศอกไง นี่ยาวเป็นศอกเหมือนกันนะครับแต่ใหญ่ไม่เท่าที่ได้ตัวแรกนะผมก็นั่งรอมาสักพักแล้วนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ทำไมมันเงียบจังก็ไม่รู้นะแต่ว่าได้ทีก็ได้ตัวใหญ่เลยนะครับถือว่าคุ้มนะโอ้หลุดพอดีเลยเมื่อกี้เข้ามุมปากนะครับมินๆเลยผมวัดเต็มเหนียวเลย <laughs> ตัวนี้มันกินแบบละเมียดละเมียดหน่อยนะครับผมก็จะเล็งว่ามันจะไปทางไหนนะแต่ว่ามันไม่ได้ไปไกลนะครับผมก็รอส่งจนกว่ามันจะแบบอะไรอะ วิ่งอะนั่นแหละมันไม่ได้วิ่งไปทีแรกนะครับก็คือมันจะกินแบบละเมียดละเมียดก่อนนะพอสายเริ่มเหมือนจะเดินจะวิ่งนะผมสวนเลยโอเค เดี๋ยวเอากระชังก่อนแป๊บ โอ้ โอ้ <laughs> หลายโลแล้วนะครับเนี่ย แต่ไอตัวแรกน่าจะใหญ่กว่าไอตัวนี้เยอะไอตัวที่ได้เมื่อกี้เล็กกว่านะครับโอ้นี่ก็ตึกแล้วเนี่ย ก็เหลือเวลาอีกประมาณ2ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวก็มารอลุ้นกันต่อนะครับว่าจะได้เพิ่มอีกไหมนะ2ชั่วโมงก็มีความหมายครับจากตอนแรกที่ว่าผมจะมาหาวิธีแก้มือมันนะครับกลายเป็นล้างบางไปซะงั้นแล้ว <laughs> กับว่าตอนนี้ก็ได้ทั้งหมด7แต้มแล้วนะครับปล่อยไป3นะครับแล้วก็อยู่ในกระชังอีก4ตัวนะ ยักษ์ใหญ่ โห นี่ ตัวนี้ก็น่าจะ เกือบโลนะครับ 8-9 ขีดนะก็ถือว่าไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ก็ตัวเป็นศอกอยู่นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมไปเก็บคันนู้นขึ้นก่อนนะครับวิ่งเตะไปเมื่อกี้นะแป๊บนะครับ โอ้ มาเช็คสภาพก่อนดิ เอ้ากลืนนะเนี่ยตัวเนี้ยบอกแล้ว2ชั่วโมงก็มีความหมายครับติดคอหอยครับเดี๋ยวจะลองแงะออกมาก่อน อู้ออกแล้ว ไม่ได้ เท่ากับวันนี้ก็น่าจะแต้มที่8แล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปเอากระชังก่อน โอ้ หนักอึกอะรวมๆแล้วน่าจะประมาณ5โลได้แล้วมั้งครับเนี่ยหรือว่าเกิน5โลแล้วก็ไม่รู้นะแต่หนักจริงๆนะครับปลามันก็มีตัวใหญ่3ตัวนะครับมันก็เลยพาให้หนักนะ <laughs> เอ๊ะแจ๋วเลยผมเองก็ไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้มานานมากแล้วนะครับพูดง่ายๆว่าน่าจะในรอบปีเลยล่ะไอ้วิธีการนี้นะครับผมว่าข้อเสียของมันก็คือเรามองสายยากนะเราต้องรีบหน่อยนะครับแล้วก็ข้อเสียของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือมันตกได้แต่แบบน้ำตื้นๆนะแบบริมตลิ่งอะไรประมาณนี้ก็คือระดับน้ำไม่น่าจะเกินเมตรก็น่าจะดีที่สุดแล้วล่ะสำหรับวิธีการนี้นะครับผมก็มั่วซั่วไปอย่างนั้นแหละครับคิดอะไรไม่ออกก็ต้องเล่นแบบนี้แหละครับครับตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะผมขอตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วไว้เจอกันครั้งหน้านะครับ